มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้สังคมออนไลน์รู้จักอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเขาหมดหนี้ห้าสิบล้านภายในปีนี้เขาจะซื้อเอาผาดให้คันหนึ่ง เขาก็หมดหนี้แล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนเขาต่อๆกัน
ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ที่เคยล้มและจมทุนหนักมาก ปีเดียวผู้กลับมามีเป็นร้อยล้านได้ ผู้นับถืออาจารย์คัมภีร์ และอาจารย์คัมภีร์เนี่ยให้วัตถุมงคลก็คือน้ำแร่ขวดนี้ผู้มาใช้ แต่อาจารย์บอกว่าให้มึงใช้เห็นผลแล้วถึงจะบอกต่อ วันนี้ผู้เห็นผลกับตัวผู้จริงๆ ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าผู้กลับมามีเป็นร้อยล้าน วันนี้ผู้ถึงอยากบอกต่อความสำเร็จ
เอาน้ำแร่ทิพย์พระอาจ เอาไปฉีดเอาไปพรมพวกนางกวักพวกกุมารทองพวก อ่าของ